สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ บี อี ซี นะครับผมในหัวข้อของวิถีชุมชนวัดมีประโยชน์อย่างไรอ่าแล้วก็วัดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับในโลกทุกวันนี้ ยังไม่ใช่วิถีชุมชนวัดอีกหรือนะครับอ่าเป็นเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับต้องบอกก่อนว่าวิถีชุมชนวัดนะครับมีประโยชน์ แล้วก็เป็นพันธกิจของวัด ด้วยเพราะว่าความเป็นหนึ่งเดียวกันและการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกคนในวัดนะครับทั้งในทุกระดับเลยนะทั้งฆราวาสนะครับนักบวชพระสงฆ์ โดยที่มี ผู้นำอยู่คนหนึ่งนะครับก็คือองค์พระเยซูเจ้านะครับเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนพันธกิจของวัดนะครับก็ต้องมีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางเสมอนะครับ ตลอดจนเราทุกคนนะครับในวิถีชุมชนวัดเนี่ยมีหน้าที่เป็นประจักษ์พยานถึงพระองค์พระเยซูเจ้าแก่พี่น้องรอบข้างได้อย่างเป็นรูปธรรม พี่น้องรอบข้างในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงบุคคลรอบข้างรอบรอบวัดนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นศาสนิกชนเหมือนเรานะครับ ในแง่ของชีวิตคริสตชนและชีวิตหมู่คณะนะครับการดำเนินชีวิตตามจิตตารมณ์ของวิถีชุมชนวัดเป็นการส่งเสริมให้คริสตชนทุกคนมีความรักซึ่งกันและกันเหมือนที่พระอาจารย์ของเรานั่นเองนะครับเป็นคนสอนก็คือพระเยซูของเรา เราต้องรู้จักการแบ่งปันและช่วยเหลือกันนะครับการบำเพ็ญประโยชน์การทำเพื่อคุณประโยชน์ส่วนรวมของชุมชน ซึ่งจะทำให้ชีวิตทั้งโดยส่วนตัวและส่วนรวมมีความสุข ทั้งกายและก็จิตใจด้วย แม้ว่าชุมชนวัดในปัจจุบันนะครับพยายามมุ่งสู่จิตตารมณ์วิถีชุมชนวัด โดยเน้นองค์พระคริสตเจ้าเป็นศูนย์กลาง สอนให้คริสตชนรักกันและกันนะครับแล้วก็พยายามให้คริสตชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆแน่นอนครับว่าแต่ละวัดนะครับก็จะมีกลุ่มองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลมาลีนักขับร้องสภาวัดหรือมากมายพี่น้องน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็วัดก็พยายามสนับสนุนใช่ไหม แต่ยังขาดรูปแบบการดำเนินชีวิตของชุมชนคริสตชนย่อย ที่ชัดเจนนะครับก็รูปธรรมรูปแบบรูปธรรมตามแนวที่พระศาสนจักรวางเอาไว้นะครับมีอยู่สี่ประการหนึ่งคือจำนวนสมาชิก ในชุมชนคริสตชนย่อยเริ่มจากหนึ่งถึงสิบห้าครอบครัว ต้องเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วก็อยู่ในละแวกเดียวกันนะครับรั้วใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือในซอยใกล้ๆกัน สองก็คือมีการแบ่งปันพระวาจาเป็นพื้นฐานของการพบปะ อ่าไม่ใช่มาพบปะ say hello goodbye แล้วก็จากไปแต่ว่าเป็นการแบ่งปันพระวาจาด้วยกันเป็นพื้นฐานสามนะครับคือกิจกรรมต่างๆและการแสดงออกร่วมกันของชุมชนคริสตชนย่อยนั้นมีพื้นฐานมาจากความเชื่อคริสตชนนั่นเอง ส่วนประการสุดท้ายนะครับก็คือชุมชนคริสตชนย่อยต้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระศาสนจักรสากล และต้องเป็นหนึ่งเดียวกับวัดที่ตนสังกัดอยู่ อ่าครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหาในหัวข้อข้างต้นนะครับ ก็พี่น้องสามารถติดตามรับชมในเนื้อหาต่อๆไปในหัวข้อต่อๆไปได้เกี่ยวกับเนื้อหา บี อี ซี ครับผมในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ